กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ปั้นต้นไม้ของหนู สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโมทุกวันจันทร์ในหน่วยต้นไม้ที่รัก ซึ่งในสัปดาห์นี้คุณครูโมจะมาพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆ นั่นก็คือ ปั้นต้นไม้ของหนู ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราได้แก่แผ่นรองปั้นและดินน้ำมันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำดินน้ำมันก้อนสีน้ำตาลขึ้นมา แบ่งออกเป็น 3 ส่วนค่ะ จากนั้นนวดนวดนวด ปั้นปั้นปั้น คลึงคลึงคลึง ให้ครบทั้ง 3 ก้อนเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้นำดินน้ำมันขึ้นมา นวดขึ้นนวดลงให้เป็นเส้นยาวๆตามภาพที่คุณครูได้ทำค่ะ โดยทำให้ฐานของต้นไม้ใหญ่และบนต้นไม้เล็กค่ะ ทำให้ครบทั้ง 3 ก้อนเลย จากนั้นให้นำทั้ง 3 ส่วนประกอบติดให้เข้ากันค่ะ เราจะทำเป็นต้นไม้กันค่ะ ค่อยๆจัดทรงกันนะคะ แล้วก็บิดที่ลำต้นเล็กน้อยค่ะ จากนั้นให้ใช้นิ้วกดที่ฐานของต้นไม้ค่ะ เพื่อทำให้ต้นไม้สามารถตั้งได้อยู่ทรงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของใบกันค่ะ ให้นำดินน้ำมันก้อนสีเขียวขึ้นมา นวดนวดนวด ปั้นปั้นปั้น คลึงคลึงคลึง ให้เป็นเส้นยาวๆตามภาพเลยค่ะ จากนั้นให้ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ค่อยๆหยิบดินน้ำมันออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ จากนั้นนวดให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วนำนิ้วชี้ขึ้นมา นวดขึ้นนวดลง ใช้นิ้วโป้งกด ก็จะทำให้ใบไม้เป็นรูปทรงหยดน้ำนั่นเองค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆ นวดให้เป็นกลมๆ นวดขึ้นนวดลง กด เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนำใบไม้ติดเข้ากับกิ่งไม้ค่ะ โดยใช้ด้านแหลมติดนะคะ ติดไปเรื่อยๆเลย กิ่งไม้ของคุณครูโมมีทั้งหมด 3 กิ่งค่ะ คุณครูโมก็จะนำใบไม้ติดให้ครบทุกกิ่งเลย ในขั้นตอนการนำใบไม้ติดลงบนกิ่งไม้นะคะ เด็กๆสามารถติดได้ตามความชอบของเด็กๆเลย ขั้นตอนต่อไปเรามาทำดอกไม้กันเลยค่ะ โดยนำดินน้ำมันก้อนสีชมพูขึ้นมา นวดนวดนวด ปั้นปั้นปั้น คลึงคลึงคลึง ให้เป็นเส้นยาวๆ แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง ค่อยๆหยิบดินน้ำมันออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นตามภาพเลยค่ะ ต่อไปก็นำดินน้ำมันก้อนสีขาวมาทำให้เหมือนกับก้อนสีชมพูเลยค่ะ คุณครูโมจะหยิบออกมา 2 ชิ้น ส่วนของดอกเราจะทำเป็นเหมือนกับใบไม้เลยค่ะ โดยการนวดให้เป็นกลมๆ นวดขึ้นนวดลง แล้วใช้นิ้วกดเหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยนวดดินน้ำมันสีขาวให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ จากนั้นมาทำดอกไม้กันได้เลย ให้นำกลีบดอกไม้สีชมพู เรียงติดกัน 5 ชิ้นตามภาพที่คุณครูได้ทำกันเลยนะคะ แล้วใช้ดินน้ำมันก้อนสีขาวติดลงบนตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วดอกไม้ของเรา คุณครูโมจะทำอีกดอกนะคะ จากนั้นให้นำดอกไม้ติดลงบนต้นไม้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ต้นไม้ของหนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แชแดน ต้นไม้ของคุณครูโม ชื่อต้นบานเย็น จะประกอบไปด้วยลำต้น กิ่ง ใบ และดอกบานเย็นค่ะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูโมขอรบกวนท่านผู้ปกครอง ถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ ให้เด็กๆได้ตั้งชื่อของต้นไม้ และบอกเล่ารายละเอียดของต้นไม้ค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาทางด้านสติปัญญาในเรื่องของทักษะการพูดค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ